จัน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในร้าน บานมี 25 แล้ว เดี๋ยวรอสั่งเมนูกันให้ดูบรรยากาศร้านก่อน ก็มีคนเยอะ ว้าว ชีสด้วย กินชีสแล้วกันนะคะ Honey grilled chicken with cheese. Excuse me. Can I have the Oh, can I have coffee? Ice Americano. Actually, iced coffee, coconut coffee. Yes, please. Thank you. โอ้จริงๆมันมีอันนี้ด้วย อันนี้ก็น่าลองนะคะ แต่ว่ามาคนเดียวเรา กินเยอะไม่ได้ ไม่แย่นะคะ แต่ปกติจริงๆเราไม่ค่อยชอบกินกาแฟอยู่แล้วอะ Oh my god. รสชาตินะคะ อร่อยมาก เมื่อกี้เรายังไม่ได้คนใช่ป่ะ แต่เมื่อกี้พอคนไปแล้วอะมันแบบมีความหวานกำลังดีแล้วก็ นัว มาแล้ว ชิ 저 어떻게 해야 되지 이게? 짠! พัดลมก็เป่าหัวแรงมากนะคะ มีส้มด้วย ตอนนี้นะคะเราก็ กินเสร็จแล้วจะบอกว่ารสชาติก็แบบ ไม่ได้แบบ ว้าวอะไรขนาดนั้นอะเฉยๆเลย ภารกิจต่อไปของเราตอนนี้ก็คือเราจะเดิน ไปไหน ไปหาซื้อ เสื้อผ้านะคะ จริงๆตรงเนี้ยมีร้านเสื้อผ้าเยอะมากหลายร้านเลย แต่ว่าตอนนี้เราจะเดินไปหาร้าน เสื้อผ้าวินเทจเพื่อที่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ ใส่ไปถ่ายรูปนะคะ <laughs> คอนเทนต์หนึ่ง เพราะว่าชุดเราหมดแล้ว อันนี้จริงๆเป็นชุดที่แบบเตรียมเอาไว้เพื่อจะไปทำงานแล้วอะ ถนนมันซอกแซกมาก จริงๆแล้วโซนนี้ตั้งแต่นั่งรถแก๊ปผ่านมาความรู้สึก มันจะเหมือน แถวสำเพ็งอะที่แบบมีของกระจุกกระจิก มี อะไรอย่างเงี้ยขายเต็มไปหมดอะแบบ feel แบบ สำเพ็งเลย ถ้าที่เกาหลีก็คือ ทงแดมุน เราจะเดินไป เรื่อยๆนะคะ จะบอกว่า นี่ไม่มีปัญหากับการใช้ถนนในเวียดนาม เมื่อใจเราได้ เราจะข้ามถนนเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อ ใจเราได้ เราก็เดินไปเรื่อยเดี๋ยวรถก็หลบเราเอง ระยะทางของร้านก็จะห่างประมาณ 5 นาทีนะคะ ตอนแรกเราก็แบบ แล้วโซนเนี้ยเท่าที่เดินผ่านมานะ ก็จะเป็นโซนที่แบบขายพวกเสื้อผ้ามือสองอะ เยอะมาก แต่ร้านที่เราไปนะคะ คือด้วยความที่เราอะจะซื้อแล้วใส่เลยใช่ปะ มันก็ควรจะเป็นร้านที่ ซักแล้ว <laughs> อ่ะ เจอแล้ว เข้าไปดูกันดีกว่า Oh my god I forgot อ่ะเรามารอร้านต่อไป
À, thì anh có thể vào cái ngõ bỏ vào ở trong cái phòng nhà được không?
ไม่ได้นะคะ เราต้องยอมแพ้ไหมเนี่ย ถามหาใครได้ซื้อที่ไหนอะ อ๋อ วันนี้นะคะที่ฮานอยแบบว่า PM 2.5 미세먼지 너무 심해요 หนักมาก คือแค่เดินออกมานอกโรงแรมอะ ก็ เจ็บคอเลยอะ แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป กำแพงที่แบบว่า มี ภาพวาดคล้ายๆ เฮฮวาหยอกนะคะ ที่เกาหลี เฮฮวาหยอกถูกป่าวะไม่ได้ไปนานแล้วลืมด้วยอะ แล้วร้อนมาก หมดพอชอแล้ว ต้องถอดจริงๆ คราวนี้นะคะปัญหาก็คือว่าแล้วใครจะถ่ายรูปให้เราล่ะ ไม่มีคนเลย อ๋อ นี่นะคะ ภาพทั้งหมด อ๋อ ใครจะถ่ายให้ใคร <laughs> ไม่มี 어떻게 해야지 มาแล้ว
เมื่อกี้เขาคุยกับเรา
ใครคนไหน
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์สองคนอะ
เอากลับมาใหม่ <laughs> มาคุยใหม่ฟังไม่รู้เรื่อง
เขามองหน้าเขาก็พยักหน้าแล้วเขาก็ยิ้มแล้วเขาบอกพูดอะไรสักอย่างเลยฟังไม่ออก
มากลับมาใหม่ กลับมาพูดอีกที ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มจะเดินไปที่ตอนนี้เราอยู่ที่ตาเฮียน
แต่เฮียน
ตาเฮียน
ตาโฟโฟตาเฮียน อะไรนะที่พี่ปอมาว่าอะไรนะ
โฟตาเฮียน พูดอย่างมั่นใจมาก
เริ่มเรียนรู้เลยคนเวียดนามบอกว่ามึงพูดอะไรกัน ฟังไม่รู้เรื่อง มันจะเป็นถนนที่แบบว่าเป็นข้าวสารเวียดนามใช่ไหม่
ใช เพราะว่าเราผ่านลาดดำเนินมาแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังหาไม่เจอว่าอยู่ที่ไหนนะ
จบเลย
อันนี้ลาบุตรีแล้วลาบุตรี
ลาบูตีคืออะไรอ่ะ
ร้านบุตรีไงซอยข้างหลังข้าวสารไง
อ๋อโอเค
นี่ไงตาเหียน
น่ะ feel เริ่มมาละ
ป้ายได้แล้วเนี่ยป้าย
เฮ้ยมึงตรงนั้น ไม่ใช่
ตรงแม่ มันบอกว่าตรงอ่ะ
แม่ใส่มือ
แม่มันบอกว่าตรง
ตรงนี้
นี่ไง
ตรงนี้เลยมึงใช่ feel นี้เลย
ไอพี่บอยยิ้มสิ หันหน้าซะนะ
ถ่ายก่อน
จัง และเช้านี้นะคะ ก็อยู่ที่เรานั่งให้ดูบรรยากาศก่อนสวยไหม นี่เป็น ร้านกาแฟนะคะ คาเฟ่ซึ่งด้านในก็แบบมีแบบบรรยากาศดีมากเลยเป็น outdoor แต่วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะก็นั่งข้างนอกได้ อยู่ใกล้ๆกับโรงแรม ไม่ดังมาก แต่บรรยากาศดีมาก ใครที่แบบว่า มาพักแถวนี้ก็ เชิญได้ แต่ว่าเมนูนะคะ มันก็จะเป็นเมนูภาษาเวียดนาม เพราะฉะนั้น ก็ Google Translate มีกล้องส่องเอา แล้วก็แปลเอานะคะ วันสุดท้ายของการทำงานนะคะ วันนี้ เราอยู่กันที่ The Garden คือตอนที่มาที่เวนิวอ่ะ ก็จะแบบผ่านตรงนี้ ก็จะเห็นตลอดเลย แต่ว่ามันเปิด 10 โมง อันนี้ 10 โมงหรือยังวะ 10 แล้วแหละ เออ ไป ที่นี่มีแมงโก้ มีเพโดรนะคะ ชาแอนคีฟ โอเดใดๆ เป้าหมายในการมาวันนี้จริงๆเราก็คือแบบ เราเอาชุดมาไม่พออ่ะ คือมันไม่มีชุดใส่กลับอ่ะ ไม่มีชุดใส่สำหรับพรุ่งนี้แล้ว ก็เลย ต้อง มาเดินซื้อเสื้อผ้านะคะ แต่ว่าที่เนี่ยมันแปลกมากเลยห้างใช่ปะ เหมือนห้างร้างอ่ะ คือไม่มีคน ตอนวันเนี้ยวันอาทิตย์เวลา ตอนนี้10 โมงกว่า คือที่ไทยอ่ะต่อให้10 โมงกว่าคนก็คือเยอะกว่านี้ แล้วเนี่ยวันเนี้ยก็ไม่มีคนใช่ปะแล้วอีวันนั้นที่เราไป วินคอมอ่ะก็ไม่มีคนเหมือนกัน ไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ แต่ว่าใดๆนะคะ จะบอกว่าของฝากที่ดี จริงๆอ่ะวันนี้มาเดินหาของฝาก มาเดินหาในซูเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละ แล้วของฝากที่ดีอ่ะ มาม่าก็เป็นอีกหนึ่งของฝากที่ดีนะทุกคน เพราะว่าแต่ละประเทศอ่ะมันจะมีรสชาติมาม่าที่แบบไม่เหมือนกันใช่ไหม ก็หยิบจิ้ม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 ไป กล่องสุ่มเสี่ยง เนี่ยรสอะไรอ่ะ เห็นไหม เวิร์กนะเธอ <coughs> ต้มอะไรเอ่ย เวลาไปต้มกินก็ต้มแล้วก็เดาเอา นี่ขนาดอันนี้ยังแบบที่ไทยยังไม่มีปะแบบนี้ ฮังกุกคิมราเมง อันนี้เป็นช็อกโกพายที่เป็นแบบโอริโอ อันนี้ยังไม่เคยเห็น ที่ประเทศไทย ต้องลองปะ สักหน่อยละกัน เช้าวันนี้นะคะ เราจะหน้าสดๆแบบนี้แหละ เราจะไปสระผมกัน แล้ววันนี้เราก็เรียกแกร็บไบค์ด้วย เดี๋ยวลองดู ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านทำผมแล้ว ให้เลือกแชมพูแล้วเราก็เลือกอันนี้ไป แล้วก็เตรียมตัว ไปนอนสระค่ะ This one โอเค จ้าจานเสร็จแล้วนะคะ นี่ให้ดูป้ายร้านก่อน อุ๊ยน้องเขาแบบคือไดแบบผมแค่แบบให้ แห้งเฉยๆอะแต่ว่า เขาทำดีมากเลยนะ หมายถึงว่าเขาเป็นเด็กผู้ชายใช่ปะ หรือเปล่าไม่รู้อะแต่ว่า นั่นแหละ ดี เสียไป60นะคะ60,000ดง เป็นเงินไทยเท่าไหร่วะ ไม่รู้อะแล้วก็แต่ว่าก็ให้ทิปเขาไปอีก20ดง20 20,000ดง เดี๋ยวไปเดินตามหาเยลลี่นะคะ แล้วก็จะไปไหน โอ้ นี่มันร้านทำผมทั้งหมดเลยนี่นาแซวโซนเนี้ยเดี๋ยวเดิน คือจริงๆอ่ะพนักงานที่โรงแรมก็บอกว่าแถวเนี้ยมันจะเป็นแบบโซนแบบร้านทำผมทั้งหมดเลย เราจะไปเดินตามหาเยลลี่กัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะแกร็บกลับโรงแรมกันดีกว่า อันนี้คือถนนที่แบบเราพามาเดินตอนกลางคืนนะคะ พอตอนเช้าแล้วมันก็ อีก feel นึงเหมือนกันนะ อืม 여기도 있나 물어볼까? แต่ว่าจริงๆนะคะ อากาศมันไม่ร้อนมาก เปลี่ยนใจแล้ว เดินกลับโรงแรมมันดีกว่า เขาบอกว่า no ล้ำแปลว่าอะไรไม่รู้ แต่ว่า ไม่มีค่ะ เอ้ยมันหายากหาเย็นจัง จริงๆเมื่อวานเนี้ยเราถามสมิธสื่อที่เป็นแบบว่าทีมงานของเราที่เป็นคนเวียดนามนะคะว่าอาหารเวียดนามอะไรอร่อยสมิธบอกว่าอาหารเวียดนามที่อร่อยอ่ะไม่ได้เอาเฝอที่เป็นร้านที่อร่อยอ่ะไม่ได้อยู่ในแบบรีสอร์ทต้องกินที่แบบข้างถนน ถึงจะเป็น the best แต่ว่า รอบนี้ยังไม่มีโอกาสได้กินเลย เดี๋ยวรอรอบหน้าก่อน จะค่อยพาเพื่อนไปกินเจอแล้วนะคะ ที่ร้านนี้ช่างไม่ก็เลยบอกเอามาหมดเลย เพราะว่าถุงละ30,000ดงเท่านั้น Go eat out. You guess.
Ở đâu vậy? Đúng không? Không phải à?
Thailand.
À, Thái Lan.
Thank you กำเออจ้าจ้าได้มาแล้วนะคะถุงละ30,000ดง แต่ว่าจริงๆ เหมือนเห็นในรีวิวที่คนไทยเขียนเขาบอกว่าถุงละต้อง 40,000ดงหรือ 46,000ดงเนี่ยฉันชนะเหลืออยู่ถุงนึงแต่ว่า ไม่มีตังค์แล้วเดี๋ยวต้องไปถ่ายตังค์เพื่อนจ้า
ก็มันเป็นภาษาอังกฤษ
ไอ้เหี้ยมันบีบหมดเลยอ่ะ
มันมี chicken ด้วยข้างล่างอ่ะ
เออ
เขาให้ฟักมากินนะ
อืม
อร่อย
จานสุ่มเสี่ยงมาเป็นข้าวผัดไส้กรอกนะคะ
โอ้ยเยอะเป็น
เออ ดวงมันดีนะ
เนี่ยอร่อยว่ะหนูลอง
อร่อยนะ
มีตังค์ปะเนี่ย ทางสั่งเนี่ย
คุณเมย์
กูไม่มีนะ
คุณมี
บอกคุณมี่เขาเอาอีกจาน
<laughs> กูไม่มีไม่เออ เราอยู่ขวดน้ำถูกเอาไป อยู่ขวดน้ำถูก มึงเอ็นดูเลยเราขวดน้ำอยู่ในเพื่อนเรา เอาก็เปิดซื้อหัวเหรอหัวแดง หัวแดงสุดได้อยู่นะ ก็คือเป็นสาวชาววีคือที่ไหนอะ ไม่คือที่ไหน คุณจะ
ฉันกำลังจะถามว่า รับ เอาอันนี้ก่อน
อุ้ยอะไรอ่ะ
ล่า ดีอยู่ที่สนามบินชื่อว่าอะไรคะสนามบินเนี้ย
ยากแล้ว Hanoi เหรอ
ไม่อะไรบานอยสักอย่าง
บาย Hanoi
เฮ้ยมึง น้องเขาทำผมได้อยู่นะ
ไหนอ๋อร้านเนี้ยเหรอ
เนี่ย เห็นปะมี
เขาน้องเหรอ
จังหวะ หน้ากูเด็กมากมากกูจริง สาวซินเจ้าเวียดนาม ทีมดอนเมือง
แล้วเราขึ้นงวงไม่ได้เราก็ต้องเปียกอย่างนี้หรอ
ไม่มีคันใหม่
หมายถึงว่าตอนที่เราขึ้นอันนั้นอ่ะมันไม่มีงวงนะเราก็ต้องเปียก
นั่นดิเขาน่าจะมีร่มให้นะ ไม่น่ามีนะ เลิศกูจัก